สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้นะคะโบพาทุกคนมา vlog ที่งานกาชาดสวนลุมเนาะไมโลโรงเรียน กุ้ยช่ายทอด50 บาท ข้าวเหนียวปิ้งอัญชัน ไอติมโบราณทุกคน เย็นฟันมาก วันนี้109 บาท
เป็นอะไร ฮะ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่โบมานะเขาจัดตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่เท่าไหร่นะ
11
เดี๋ยว มีในโบชัวก็ไปอ่านเนาะตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่18ใช่ไหมเลข8ใช่ปะอันเนี้ย
ใช่ใช่ 18
ตายและอ่านเลข8ไทยไม่ออก
10 วัน
10 วันจุกๆเลยทุกคนตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง4
10 คืน 10วัน 10 คืน
ทุ่ม ปะ ชื่อตรีมงานปีนี้ก็คืองานกาชาด100 ปีเนาะเดี๋ยวเราจะไปเดินตะลุยกินงานกาชาดว่าจะมีอะไรให้เรากินบ้างเน้นๆเลยว่ามางานกาชาดต้องมากิน ทางเข้าเดินเข้ามานะคะทุกคนก็จะมีไอ้นี่เลยประจำจุดเลยอะไรนะห้องน้ำ
รถ
รถห้องน้ำเคลื่อนที่
เริ่มยังไงเราจะไปทางไหน
ฮะ
ดูแมปสิ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ตอนนี้
แล้วเราจะไปไหนทีเนี้ย
เราจะเดินไปตรงกลางเลยหรือว่าเราจะเลาะไปฝั่งนี้ งานตรงเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้
งั้นไปตรงกลางก่อนนี่ใช่ปะ
เราเดินตรงไปเลย
เราจะเดินดูก่อนไหมเดี๋ยวเราค่อยกิน
ก็ดูก่อน
หรือว่าดูด้วยกินด้วย
ดูไปก่อนอะไรถูกใจค่อยเลือกซื้อ
เข้ามาก็เราจะเจอร้านค้าที่แบบว่า
ลดล้างสต็อก
ลดล้างสต็อก เยอะมากๆคือวันแรกอ่ะเขาก็จะเริ่มแบบว่า
อันนี้โปโล
แข่งกัน วันแรกมันเป็นอย่างนี้แหละวิหลายร้านเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นแบบ สินค้าของโปโล
ก็ไม่ได้กันอะไร
Very new
เราไม่สนของใช้เราไปหาของกินอย่างเดียว เย้ กินเลยเหรอ แก้วน่ารักมากแก้วเท่าไหร่พี่วอม
55 บาท
ฮะ
55 บาท
ได้แล้วหนึ่งอย่างไป ของกินเยอะมาก ของทอดก็เยอะเช่นกัน ของอร่อยมักจะมาในรูปแบบของทอด
อร่อยแต่คุณนั่นแหละ
เออ แล้วมันก็จะอ้วนไง วิพี่บอมกินอะไรดีอ่ะ
ไอ้ อะไรนะขนมครก
ของกินเยอะมากเลยโอ้มีหมดเลยมีหมดเลยทั้งอาหาร
นมครกสิงคโปร์ อร่อยมาก
ไทย อาหารเกาหลี อาหารญี่ปุ่น
หอยทอด
มีหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
อันนั้นคืออะไร
เออ อะไรดี เราจะเดินไปทางนี้ใช่ไหม
มีโต๊ะให้ด้วยตรงเนี้ย
อ๋อ เวิร์กนี้คือเวิร์กของกินว่ะทุกคน แล้วเขาก็จะมีโต๊ะ
เนี่ยฟูโรตีชาชักก็มา
แล้วเขาก็จะมีโต๊ะกลางให้นั่งนี่อย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ย
จะเต็มแล้ว
เออ แต่เต็มแล้ว
ขนมจีนกะเพราไร้น้ำมัน
ผมจะกินอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวผมไปหาของกินก่อนนะทุกคน อันนี้กุ้ยช่ายสด น่ากินมาก อย่างเดียวเนาะ กุ้ยช่ายทอด 50 บาท ได้เยอะมากทุกคน เดี๋ยวชิมก่อนนะ
ไม่ต้องเดินมา
อย่างแรก หนุบมาก หนุบมาก
ร้อนไหม
อร่อยไม่ร้อน กุ้ยช่ายน่าจะทอดนานแล้ว
ตรงไป
ทุกคน ถ้าพูดถึงงานกาชาดอ่ะ มันแบบว่า มันกว้างมากเลยเนาะ เหมือนเดินแล้วมันจะไม่ทั่ว ขนาดนี้คนเยอะนะเนี่ย
เดินมั่วด้วยตอนนี้
เออ เดินมั่วมากไม่ดูแผนที่อะไรเลย เอาแผนที่มาก็คือไม่ได้ดูจ้า เดินมั่วๆไปเลยจ้า แล้วก็โบจะบอกว่า ปีนี้นะคะเขามีธีมรณรงค์ให้ใส่ชุดไทยเนาะ เป็นแบบว่าอ๋อเจ้าแม่กาลเกตอะไรเงี้ยบุไม่ใช่บุพเพเลยนะ พรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใส่ชุดไทยมาเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนงานวงงานวัด แต่ถ้าใครที่แบบว่า ดูวิดีโอโบแล้วเห็นคนใส่ชุดไทยเดินไปเดินมาก็ไม่ต้องตกใจ คนค่ะ นั่นคือคนนะ ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางแต่อย่างใดเด้อ ไป อ๋อพี่จำได้ไหมที่เรามานั่งกินไอ้นั้นตรงนั้นอะซอยเนี้ย ปีที่แล้วอะที่ไปนั่งกินริมน้ำอะ
ปี2019ใครจะไปจำได้ <laughs>
ตายอยู่ปะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือบางสะแกเหรอ
ข้าวหลามจิ๋ว original
อันนี้อะไรอ่ะ ข้าวเหนียวปิ้งดอกอัญชันอุ้ยอยากกินอ่ะ
ข้าวหลามจิ๋ว อะไร
อยากกินข้าวเหนียวปิ้งดอกอัญชันอ่ะ อันละ10 บาท ไปซื้อ
ดอกอัญชันครับ
ไส้กล้วยไส้เผือกค่ะ ไส้เผือก
เอาทั้งสองอันเลย
เอาอย่างละอันนะ
ครับ
20จ้ะ ข้าวหลามสั่งได้เลยค่ะขาวดำค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งทุกคน ปกติก็กินข้าวเหนียวปิ้งอยู่แล้ว มันจะเป็นข้าวเหนียวปิ้งสีขาวใช่ไหมที่เรากินอ่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งอัญชัน ข้าวเหนียวอัญชัน เออ นั่นแหละ เดี๋ยวมาชิม
ข้าวเหนียวปิ้งน้ำดอกอัญชัน
เออ ชื่อเต็มๆใช่ไหม อันละ10 บาท
แต่ไม่รู้ไส้เผือกหรือไส้กล้วย
สุ่มมาก
เพราะว่าซื้อมาทั้งสองอัน
สวยมากเลย
อุ้ย สวยน่ากินมาก ลองสิ
อ๋อ อันนี้ไส้เผือก แต่ว่าร้อนมาก ชิมก่อนนะ อุ้ยร้อนๆเลยทุกคน ข้าวเหนียวมีความนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมของกะทิ อร่อยอยู่นะ แล้วก็มันไม่หวานมากอะทุกคน อร่อย ชื่อร้านเค้กวิเศษ <laughs> กินแล้วจะเป็นยังไงล่ะ
อะไร
ชื่อร้านเค้กวิเศษ
เค้กวิเศษครับ
เค้กวิเศษ ทุกคนตอนนี้โบอยากหาที่นั่งร้านนั่งมาก เพราะว่าของค่อนข้างจะเต็มมือไปหมดแล้ว
แต่ละร้านก็เต็ม
เออจริง เดินไปตรงไหนก็แบบว่าอยากกินไปซะทุกอย่างเลยทำไงดี
เดินไปให้มันสุดซิมีอะไร
แล้วก็ซื้อหมดทุกร้านเลยอย่างเงี้ยเนาะ
พอไหม
หมายถึงถือพอไหมเหรอ
เงินพอไหม
พี่ออมอะไร
นั่งนี่ จะนั่งตรงนี้
นั่งเลยเหรอ
ใช่เขานั่งรากไม้นั้น
ทำไมอ่ะ
เขานั่งรากไม้นี่
ที่นั่งพรีเมียม นั่งพื้นธรรมดาไม่ได้เหรอมันต้องไปนั่งรากไม้ สิงอยู่ตามต้นไม้เวอร์ นี่ไง
มุมเสยไปเลยจ้ะ
ทุกคนมุมกล้องบนจะทุลักทุเลนิดนึงนะ
ได้เวลา
นี่เมื่อกี้ไปเดินแล้วได้อันนี้มา ไส้กรอกเนื้อ เนื้อแท้เลยนะทุกคน ชุดเล็ก60 บาท นี่ โฟกัสไหม ต้อง beauty blogger ท่านหนึ่ง นี่น่ากินเนาะ ชิม
เขาบอกว่าเนื้อพรีเมียมเหรอ พรีเมียมไหม
อร่อย
นั่งแบบทำตัวเหมือน ตึกสมูทไลท์เหรอ
นั่งท่ามกลางธรรมชาติเวอร์ นี่อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งของเรา
เก่งจะเปิด ที่เรามาหาครั้งนั้น
อันนี้ไส้กล้วยค่ะทุกคน นี่โอ้ยโบชอบตรงที่มันโฟกัสนี่แหละ แต่ว่า ไม่ชอบแบบ ไม่ชอบมุมมันอะมุมมันแคบ
แคบ
ร้อน อร่อย กุ้ยช่ายทอด ชิ้นใหญ่มากเลยอะ เอาจริงปะทุกคนน่ะเอาอีกแล้วชอบไม่มองฝั่งนั้น เอาจริงปะโบอะชอบนะเว้ยกล้องโซนี่อะแต่ว่าโบไม่ชอบ เขาเรียกว่าอะไร เห็นไหมอยู่ดีๆเมื่อกี้ก็ตัดไป พอจะติมันก็ตัดไปเลย ไม่โบจะบอกว่า มันไม่เหมือนเฟรม GoPro มันปรับไม่ได้เนาะพี่วอมเนาะมันได้เฟรมเดียวใช่มันเป็นแล้วเราโบชอบความที่แบบว่ามันเบลอมันชัดแล้วก็แบบว่า
มันเป็นเลนส์ fix
สีมันสวยมันใสแต่ว่าโบไม่ชอบความแบบว่าเฟรมมันอะเฟรมมันไอ้นี่เกินไป นั่นแหละเราก็จะถูๆไถๆกับกล้องเครื่องนี้อีกสักหลายๆคลิปนะทุกคนเนาะ ถ้าใครแบบว่า ขัดหูขัดตาก็ขออภัยด้วยนะ มีคนอยากยิงปืนนะคะ เจ้าตัวไหน ตุ๊กตาเขาน่ารักมากเลยอะทุกคน ตรงโซนที่เราอยู่จะเป็นโซนเครื่องเล่นนะคะ
สวนสนุก
เป็นแบบว่า
ยังอยู่ในโซนสวนสนุก
สวนสนุกพวกแบบว่า อะไรนะเมื่อกี้ที่เราไปเล่นอะยิงปงยิงปืนปาปงปาเป้า
ยิงเป้า ยิงตุ๊กตา
อะไรต่างๆ โอ้ <laughs> ถามอาการหน่อยเป็นยังไงคะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มางานวัดก็ต้องอย่างนี้แหละทุกคน
5, 4, 3, 2, 1, 0.
ไปแล้ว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  เป็นอะไร ฮะเป็นอะไร
ข้าวนิดหน่อย โอ้ มึนหัวเลยอ่ะคือแบบว่าคือเราดูข้างล่างอ่ะทุกคนมันไม่ได้น่ากลัวนะแต่พอขึ้นไปข้างบนเท่านั้นแหละแบบ มันโยกมันส่ายมันสั่น
สมอยากเล่นไหม
50 บาทอ่ะคุ้มอยู่แต่ถ้าเขาหมุนนานกว่าเนี้ยโบอาจจะขอลงได้ไม่ไหว มึนหัวเลยอะ เราแก่ปะวะเมื่อก่อนก็ยังเล่นได้อยู่รถไฟเหาะ โอ้ไม่ไหว
นี่ยังไม่เห็นหน้าตัวเองเหวอเลย ซื้ออะไรมา
เมื่อกี้ไปซื้อน้ำส้มมา
น้ำส้ม
เท่าไหร่
แบบ แท้
น้ำส้มออร์แกนิกเลยน้ำส้มแบบส้ม ราคา109 บาทนะคะทุกคน
original
ขวดนี้ 109 บาท
109 บาท ขายขวดละ
น่าจะแพงที่ขวดละ
เอาอะไร
เผือก ทาโร่ เลือกรสชาติก่อนนะคะ ได้ไอติมโบราณทุกคนนี่เป็นอย่างนี้อันนี้กะทิเอ้ยกะทิอะไรเผือก
เผือกชัดๆ
ทาโร่
อะไรคือทาโร่
ชิมก่อนนะ
อะไรคือทาโร่
เผือกไง
อะไรคือทาโร่
เผือกไง
เผือกอะไรทำไมทาโร่
ภาษาอังกฤษไง
เหรอ ทาน
เรียนไม่ถึงเหรอ
โอ้
เย็นฟันมาก
ฉันแค่เวลาเพื่อมาพบเธอแค่เวลาเพื่อมารักกัน
ทุกคนเมื่อกี้ไปเจอน้องพีพีมา น้องพีพีมาของบูธไอ้นี่อะไรการไฟฟ้า
PEA
มาบูธการไฟฟ้าน้องน่ารักมากเลยอ่ะแม่ปราง หน้าเล็กมากเลยอ่ะ
เทียบกับหน้าใคร
เทียบกับหน้าโบ
หน้าเล็กเทียบกับหน้า
<laughs> ตอนนี้คนก็เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนคือแบบทุกบูธทุกบูธทุกเต็นท์อย่างเงี้ยมีแบบว่าคนไปต่อแถวเข้าร่วมกิจกรรมแบบเยอะแยะมากมายเลย นั่นแหละ เราก็นั่งอยู่ตรงนี้ หน้าเวที
นั่งรออะไรก็ไม่รู้
ซึ่ งวันนี้ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร
ไม่มีการแสดงบนเวที
ไม่มีการแสดงใดๆบนเวทีนะคะทุกคนวันนี้ มีแค่แบบว่าการเปิดงานแค่นั้นเรามาวันแรก
แล้วเขาก็เปิดแล้วเรียบร้อย
เรามาวันแรกอย่างเงี้ยแหละเรารีบไงเราก็เลยไม่ได้เห็นอะไรเนาะนั่นแหละ
สำหรับคนที่มาหลังเราก็คงจะ
ใช่
กิจกรรมอีกมากมาย
กิจกรรมแน่นเลยหลังจากเปิดงานวันแรกวันต่อไปจนถึงวันที่18เนี่ยกิจกรรมแน่นมากเลยทุกคน
9วัน 9คืน
มาเที่ยวกันได้นะคะ
แต่ทางนี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ฟอร์เซลปะ
จากประสบการณ์ที่ กรีดเมื่อกี้ เราไปหาน้ำกินดีกว่าทุกคน
ยาดมไหม
ฮะ
ยาดม
หงไทยต้องเข้าแล้วนะ
มีร้านขายของไทยไหม จริงๆพวกข้างๆกับสวนสนุกควรที่มีร้านยาดมขาย
ไม่เขาไม่ได้ให้ คนแก่ขึ้น เข้าใจปะเขาให้เด็กๆขึ้น ทุกคนเห็นอันนั้นไหม ทุกคนเห็นเจดีไหม
อิ่มหรือยัง
อ่ะ อิ่มแล้ว ไม่ค่อยอิ่มหรอกแต่ว่าคนเริ่มมาเยอะแล้วแล้วมันเริ่มเบียดกันแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะทุกคนเดินไม่ไหวแล้วอะ โบก็สำหรับงานกาชาดปีนี้ก็พาทุกคนมาเดินเที่ยวประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมมากันนะคะ วันนี้ที่โบมาก็เป็นวันแรกเนาะเขามีงานถึงวันที่ 18 นะคะ ทุกคน นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ เราโบจะพาทุกคนไป vlog ที่ไหนหรือไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ